วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยพรให้ลูกค้าบริษัท Sahapanich ทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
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 ปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี 2568 นี้นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2568 นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ หมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกันอ้าว